สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝันวันนี้ผมจะ มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง วิดีโอ short หรือว่าวิดีโอสั้นของเรานั่นเองหลายๆคนคงสงสัยเหมือนผมว่า วิดีโอสั้นเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่า บางคนก็บอกว่าได้บางคนก็บอกไม่ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดและมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก่อนอื่นอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมคิดว่าทุกคนคงสงสัยว่าคลิปวิดีโอ short เนี่ยมันสร้างรายได้ได้หรือเปล่า เหมือนกับผมเลยที่สงสัยก่อนที่ผมจะเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ย ผมก็สงสัยว่าคลิปสั้นคลิปวิดีโอ short ใน YouTube เราเนี่ยจะสร้างรายได้ได้หรือเปล่า วันนี้ผมมาไขข้อสงสัยให้ทุกคน ได้ฟังได้รู้ได้เห็น คลิปวิดีโอสั้นสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยสร้างรายได้ได้เหมือนกันเนี่ยอาจจะไม่มากมายแต่ว่าเขาก็สามารถ สร้างรายได้ให้เราได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ เขาเรียกว่าอะไร creator มือใหม่ หรือว่า คนที่จะทำ YouTube มือใหม่สำหรับ พวกเราทุกคน เหมือนกับผมเนี่ยผมเปิดสร้างรายได้ได้2วันเนี่ยอาจจะไม่มาก อาจจะไม่เยอะเหมือนกับช่องอื่นเขาแต่เราเพิ่งทำ YouTube ทำช่อง YouTube สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ เพิ่งจะเริ่มทำแล้วยังสงสัยอยู่ว่าคลิป short มัน ได้เงินหรือเปล่าทำไปผมจะได้เงินไหมอย่างเงี้ยครับวันนี้ผมมาเปิดยอดให้ดูเลยว่าคลิป short คลิปสั้นสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เช่นกันกับคลิปยาวทุกคนจะได้ไม่ต้องสงสัยว่า มันทำได้หรือเปล่า ทำไปแล้วมันจะ ได้ไหมมันจะมีอะไรให้หรือเปล่าหรือเราต้องทำแต่คลิปยาวคลิปยาวก็ ทำไปก็ ไม่มีคนดูไม่มี ผู้ติดตามแต่คลิปสั้นผมทำไปคนดูเยอะมากเลยครับอย่างเงี้ยเหมือนผมเนี่ยผมทำคลิปสั้นคนก็ดูเยอะเนาะ วันนี้ผมมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนฟังแล้วว่าคลิปวิดีโอ short หรือคลิปสั้นของเราเนี่ยครับสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ 100% ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับแล้วเราจะ ได้สร้าง YouTube ไปด้วยกัน บ๊ายบายครับ